ทริปนี้พวกเราจะพาเดินชมหมู่บ้านสมัยโบราณที่ Jiangxi กันค่ะ ตามมาเลย
สวัสดีทุกคนวันนี้พวกเรามาเที่ยวที่ไหน
渼陂古村。
渼陂古村 โอ้อากาศร้อนมากนะทุกคน เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในกันจ้า เดินเข้าไปข้างในกันจ้า โอ้ยร้อน
等一下，我休息一下。大家好，我们来到渼陂古村。今天非常的热，我们先来汉灵帝看看。
พอเดินเข้ามาข้างในนะคะ จุดแรกที่พวกเราเห็นจะเป็นห้องโถงใหญ่นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นบ้านคนหรือว่าเป็นจุดชุมนุม อันนี้จะเป็นบริเวณภายในห้องโถงนะคะ แต่ว่าข้างในนุ่นไม่ได้เข้าไปนะคะ พอเดินออกมาทางประตูด้านซ้ายมือนะคะ จุดนี้จะมีร้านขายของอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ทุกคน และก็จะมีทางเดินเข้าไปด้านในหมู่บ้านนะคะ ตรงมุมนี้ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
เดินกันต่อค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศข้างใน โอ้แถวนี้เยอะอยู่นะ ฝั่งนี้ก็มีนะ เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
พอเดินมาถึงจุดนี้นะคะ จะเป็นร้านคาเฟ่ร้านกาแฟนะ ทุกคนสามารถเข้าไปใช้บริการได้นะ
อันนี้จะเป็นร้านกาแฟนะคะทุกคน โอ้ยสวยมาก
หมู่บ้านคนจีนนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือเขาจะทำกำแพงอะสูงล้อมรอบตัวบ้านเลยนะคะ จะไม่เหมือนบ้านเรานะทุกคนก็คือถนนก็ค่อนข้างจะแคบมาก พอให้เดินได้นะรถไม่สามารถขับเข้ามาข้างในได้นะทุกคน ที่นี่มุมถ่ายรูปก็ค่อนข้างเยอะมากเลย ตอนที่นุ่นไปนะคะ มีคนจีนกลุ่มหนึ่งเขามาถ่ายภาพกัน แต่ละคนคือถือกล้องแบบโปโปทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนุ่นจะพาเดินชมรอบๆหมู่บ้านนะคะ ตามมาเลย
โอ้นี่นะคะทุกคน นี่เขาจะบินโดรนนะ ตอนเย็นก็มีนะคะ ตอนเย็นเขาจะเปิดไฟ นี่ โอ้
จุดนี้จะเป็นบ้านของเหมาเจ๋อตงนะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินเข้าไปชมด้านในกัน เหมาเจ๋อตงหรือประธานเหมาที่คนจีนเขาเรียกกันนะคะ ทุกคนเป็นประธานาธิบดีคนแรกของจีน อันนี้เป็นบ้านพักในแต่ละเมืองเฉยๆนะทุกคนไม่ใช่บ้านเกิดจริงๆของประธานเหมานะคะ
大家好，这是毛泽东以前的房间。
อันนี้คือบริเวณภายในบ้านนะคะ
ข้างในหมู่บ้านนะคะ บางหลังก็มีคนอาศัยอยู่ ไม่ได้เป็นหมู่บ้านร้างทั้งหมดนะทุกคนยังมีคนอาศัยอยู่ด้วย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือย้ายออกไปเกือบจะหมดแล้วนะทุกคนเหลือแค่บางหลังเท่านั้นที่ยังอาศัยอยู่ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่พอตัวเลยนะคะ นุ่นเดินไม่ครบทุกจุดนะทุกคน เพราะว่าอากาศที่จีนตอนนี้คือร้อนมาก จุดนี้จะเป็นลานกว้างของหมู่บ้านแห่งนี้นะทุกคนดูบรรยากาศสิบริเวณรอบๆจะเป็นหมู่บ้านสมัยก่อนนะคะ คือเยอะมากเดินไม่หมดกันเลยทีเดียว มุมถ่ายรูปคือเยอะสุดๆนะคะ ใครผ่านมาแถวนี้อย่าลืมแวะชมแวะถ่ายภาพสวยๆกันได้นะทุกคน เดี๋ยวไปเดินชมข้างในกันค่ะ นอกจากนี้นะคะภายในหมู่บ้านนะคะ บ้านบางหลังนะคะ ก็จะมีจัดแสดงประวัติของบุคคลสำคัญไว้ภายในด้วยนะคะ มีรูปถ่ายเก่าๆแผนที่ และก็จดหมายสำคัญสมัยก่อนนะคะ ก็คือจัดแสดงโชว์ไว้ให้ด้วยนะคะ จะมีเหตุการณ์สำคัญบุคคลสำคัญที่เกิดขึ้นใน ช่วงสมัยนั้นนะคะ ที่นี่นอกจากจะได้เดินชมหมู่บ้านสมัยโบราณแล้ววิถีการเป็นอยู่ของสมัยโบราณแล้ว ก็จะมีข้อมูลสำคัญเหตุการณ์สำคัญต่างๆนะคะ กระจายอยู่ทั่วหมู่บ้านให้เราได้ศึกษาเรียนรู้นะคะทุกคน เดินมาฝั่งนี้จะเป็นโซนร้านค้าร้านขายของฝากนะคะ
นิ่มมาก มาของจริงมาก มาของจริงมาก เดี๋ยวถ่ายรูป โหหุ่นนะคะทุกคน พ่อค้า นี่ เหมือนมาก ข้างในยังมีคนอยู่อยู่นะทุกคน หมู่บ้านเนี่ย เป็นบ้านคนด้วย บ้านคนอาศัยอยู่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย เป็นหมู่บ้านสมัยโบราณนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีคนอยู่ อ๋อ ธัญพืช ใหญ่มากเลยนะทุกคน ตกใจหมด อันนี้น่าจะเป็น โรงเหล้า อันนี้ เหล้านะคะ มีพ่อค้า จำลองร้านค้าสมัยโบราณนะคะ นี่
ส่วนจุดนี้นะคะจะเป็นโรงเตี๊ยมขนาดใหญ่นะคะ จะมีเวทีแสดงโชว์ด้วย จำลองเหตุการณ์ครั้งที่แล้วเฉยๆนะทุกคน ไม่ได้เปิดขายของนะคะ ไปเดินดูบรรยากาศโดยรอบกันจ้า ตามมาเลย
โอ้ คนพวกเราเดินเสร็จแล้วเย้ใครดู
เย้
vlog พวกเราจนจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้พวกเราลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย。